สวัสดีครับผม กลับมาพ้อกันอีกคือเก่าเนาะครับเนาะ วันนี้จะพามากินอ่อมไก่ครับอ่อมไก่ใส่ผักกวางตุ้ง ผักก็มีผักเกษตร ผักบุ้ง ข้าวเหนียวฮ้อนๆครับพี่น้องนี่ นะบ่ต้องเว้าหลายพี่น้อง เนี่ยแก่ข้าวเฮา นี่ครับ โอ้ย เอาลงแรงพี่น้องมันสิคว่ำมือสิปัด มามามาพี่น้องมา แกงเองครับมื้อนี้อ่อมเองเลยมื้อนี้ มื้อจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อกลางคืนผมก็เลิกงาน มื้อนี้มื้อหยุดนะครับก็เลย มีเวลาเฮ็ดกิน ไปตลาดมา ไปซื้อไก่มา อ่อมใส่ผักขาด ผักไอ้กวางตุ้ง แซ่บอยู่พี่น้อง มันโดนเฮ็ดเทื่อนึงครับ มันเฮ็ดงานมันเลิกๆนะ เวลามันหน่อยซื้อเพิ่นแหน่เฮ็ดแหน่นะส่วนมากสิเฮ็ดวันหยุดจั่งเฮ็ดครับ กินไปนำบ่ไปนำเด้อพี่น้องเด้อ กินอย่างเดียวนะพี่น้องมันสิเบื่อ สุดรสพี่น้องเด้อ เน็ตบ่ดีพี่น้อง ขอมาเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเด้อพี่น้องเด้อสองไม้ครับผม มืดจักหน่อยไฟบ่ค่อยแจ้งปานใด อยู่ในห้อง เนาะเบิดแล้วพี่น้อง นี่ โอ้ย ครับมาพี่น้องต่อไป ห้องเสียมีพี่น้อง ผักกระถิน ขออนุญาตทำน้ำตานะครับบัดนี้ไว้เห็นมุงหรอก อ๋อ ใส่มันครับลงไป ไก่ แซ่บเลยครับ มันบ่ถึงพี่น้อง น้ำลำไยบัดนี้ มันหน่อยเพิ่มนะ บ่ได้เอาไปซื้อเบิดพอดี เนาะ ตามสไตล์นะครับเนาะ เอาลงล่างไปพี่น้องเดี๋ยวมือมันสิปัด เกี่ยวมันแตก มา แซ่บอยู่พี่น้อง ผมไม่แนวแก่ข้าวนี่ โอ้มันขวมห้ามันเลย มันเข้าไว้พี่น้อง มันเฮียพี่น้องเอ้ยเอา โอ้ขออนุญาตเซ็ตเอาผ้าเซ็ตกันมันเฮียพี่น้องมัน มึงเอ้ย น้ำลำไยเฮีย เสียอรรถรสเลยพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยนะครับเด้อ เปียกเบิดหามึงเลย เอาแซ่บๆกันต่อพี่น้อง ขออภัยอะไร นี่ ข้าวเหนียวนี่บ่ได้ซื้อเลยพี่น้อง เฒ่ายายเพิ่นส่งมาให้ตัวละเอียดนะ ย่านลูกไส้บ่ได้กิน ซื้อเพิ่นนี่โอ้แพงเลยพี่น้อง ห่อละ5 บาท10 บาทนี่ กินบ่อิ่มหรอกครับต้อง3ห่อ นี่นะครับ แซ่บกันครับ จังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเห็นมั้ยล่ะ ครับเอา นี่นะครับ แนวแก้คาวแนวเจริญอาหารบ่อ้วนจักเที่ยผมก็ได้ กินหลายโพดครับ กินหลายก็กินข้าวบ่ได้เลยครับแนวมื้อนี้ บ่กินก็กินข้าวบ่แซ่บนะ กินไปคุยไปตามสไตล์เนาะครับเนาะ กินบ่แซ่บคือเพิ่นดอก อาศัยคำเว้านี่แหละครับ นวดกะหล่ำพี่น้องเอ้ยเอา โอ้ ได้กันอยู่พี่น้องเอ้ย อยากถ่ายคลิปยาวๆให้พี่น้องเบิ่งอยู่เด้ครับ โทรศัพท์มันเครื่องเต็ม มันถ่ายได้บ่เกิน10นาทีนะครับ ยามเราโหลดมันโหลดช้ามันโดน นี่ครับ